สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นไทยเที่ยงนะครับ หุ้นไทยเที่ยงของวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับสำหรับหุ้นไทยก็จะมีให้ชมทุกวันทุกวันวันละ4คลิป4รอบนะครับหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับ หุ้นไทยเช้าก็ออกไปแล้วนะครับ ออก 1 2 1 2 5 นะครับ ช่อง VIP ให้ 1 2 3 4 นะครับแต่ไปเน้นที่ 3 กับ 4 นู่นนะมันมา 1 กับ 2 เลยบนล่างเลยนะครับเสียดายจังเลยเน้นผิดตัว นะ ครับเราก็มาไปต่อนะครับสู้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 นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอ้าว เพื่อไม่ให้พูดต่อยาวก็มาชมไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะคุยไปเรื่อยๆนะ ตามนี้เลยนะครับ เด่นบนนะครับเน้นบนนะ7890นะครับคราวนี้คงเลือกถูกนะเอาข้างหน้าคราวนี้7กับ8นะครับส่วน9กับ0ใครชอบก็เอาไปใช้นะครับลูดวิ่งนะ เป็นหลักนะครับ7กับ8นะครับ7กับ8 7กับ8น่าจะคู่กับ1กับ2นะเลขสูงกับเลขต่ำนะครับเลขสูงส่วนใครชอบ9กับ0ก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวจะจับคู่ให้ดูนะใครชอบก็มองดูใครไม่ชอบก็ ลองลุ้นลมไปก่อนนะครับรอรอบเย็นนะรอรอบเย็นนะครับประมาณนี้นะครับ ครับมาจับคู่กันแบบคร่าวๆดูสิ79 89นะครับ79 89นะครับ70 80นะครับ71 81นะครับ72 82นะครับ เราเน้นที่1กับ2นะเราก็มาดูที่1กับ2นะครับ1กับ2ตรงนี้นะครับ1กับ2ตรงนี้นะครับ เอาสีอะไรสีเหลืองดีกว่าเนาะ1กับ2ตรงนี้นะ คราวนี้ มาดูคู่เขาที่คราวนี้ เด่นเน้นบนนะครับ7 8 9นะ ขอเลือกที่7กับ8นะใครชอบ9กับ0ก็จัดไปนะครับ อันนี้เน้นที่1กับ2นะ1กับ2มาจากตรงนี้นะครับ1กับ8จากตรงนี้นะครับ เราฟันธงที่7สิ7 7ก็อยู่ข้างหน้านี้นะครับฟันธงที่7นะ ตามนี้นะครับ7นะครับ เน้นที่1กับ2นะครับก็ตามนี้ 7997 7007 7117 7227 8118 8228นะครับ ส่วนชุดวินก็ตามนี้นะครับชุดวินใครชอบ ใครหากินกับชุดวินก็จัดไปนะครับ ฟันธงลูดวิ่งที่7นะ ใครชอบ7ก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับ ครับครับโอเคครับตามนี้เลยครับ ครับเอา ครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชค ดีนะครับแนวทางวันนี้ ก็มีตามนี้นะครับมีตามนี้ก็มีวันนี้ ตามนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ